มาครับมือทำการขัวเนื้อแล้วครับเนาะเครื่องในพร้อมเนาะ เนื้อติดมันทั้งหลายเลยสุดยอดเลยมื้อนี้ เครื่องใน ใส่ใบกะเพรานะครับเนาะ ไปเบิ่งกัน พริกตำพริกแกงนะครับพริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับเนาะ เอาอีกแล้ว ข่าตะไคร้ ใส่ลงไป มันตำยังไง เป็นเทศกิจที่หล่อที่สุดในเขตห้วยขวางครับ
พูดจาน่ารักมาก
จะเป็นเนื้อติดมันเนาะครับเนาะ มาเบิ่งการหั่นครับ คั่วขี้เหลาครับ
สมุนไพรดีต่อสุขภาพแก้ฝุ่น PM ไปไทยสุดยอด เป็ด โปรตีนสูง ไม่มีสุขภาพดีทุกคนนะครับกินของมีประโยชน์ บ่อยอยู่บ้าน บริษัทร้อยตัวบ้านที่ไม่เคยหาไม่ได้ไข่ไดโนเสาร์ ที่ใต้ที่ไข่ไข่ไข่หานะบ้านแม่ผมที่นครเขาได้กินไข่เป็ดแต่แปลกนะไอ้ไข่เป็ด ที่ใต้มันไม่คาวนะ กินข้าวเปลือกกินกุ้งทากุ้งอะไรนะเลยไม่คาวเลยอร่อย มากดีนะตอนแนวมันก็แค่ร้อน
ร้องไห้เดี๋ยวผมร้องไห้เมื่อเช้าเนี่ย
นะ
ไม่อยากย้ายชุด
พอไป
ไปบนว่า
ประกาศอะไรอ่ะ
2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์
ได้ไหม
น่าจะได้ประมาณที่รองบวยอ่ะ ยังเลยครับเนี่ย
โอ้โหกระดอวัวใช่ปะเดี๋ยว ไม่ได้แล้วมันไส้กรอกเลย เป็นปี
เอาหมดอยู่ว่างๆอ่ะเดี๋ยวไปกะเพราดิช่วยกัน
27,000
อันดับแรก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดีๆนะ
เปิดกระทะครับ
เดี๋ยวไปหมดเลยนะ
นะครับเนาะ คุณภาพไม่ต้องเน้นปริมาณไว้ก่อน
อร่อยให้สี่สกปรกให้10ไม่ใช่
พริกแกงใส่ลงไปเลยนะ สูตรตำรวจ มันต้องเผ็ด นี่ครับเป็นพวกใส่พวกเครื่องในนะครับเนาะใส่ลงไปเนี่ย ทั้งเบิดนี่ใส่งบประมาณ130 บาทนะครับได้กระทะหนึ่งกินได้7 คนครับ เนี่ยร้านค้านั่นเลย นู่นร้านข้างขวาไง แบง ดู ฮะ
อะไรหมอว่า รู้สึกว่า
นี่บุรี
นะฮะ ไส้กรอกจากเยอรมัน
นี่ครับ เห็นหน้าคนไหม อันนี้จะเป็น ของแท้ครับใส่เพียมา ลุย
อ๋อ อันนี้ดีหรืออะไรนะ
เพีย นี่ครับ มา ใส่เพียลงไปเนี่ยเราดูต่ำๆต่ำๆนี่ ใส่เพียลงไป ตั้งที่เดิม กลับเลย ใส่ให้เบิร์ด
เฮ้ยเค็มเค็ม
ใส่ไปเลยนะ
กะเพราอะไรครับเนี่ยกะเพราป่า
นอ เนี่ยครับใส่ลงไป
เค็ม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 หลังเค็มนะ
โอเค
นัว
นี่ครับ ปุ๋ยตา ปาลงไปปุ๋ย
โอ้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 
ใส่ลงไป
พอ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 เดี๋ยวผมร่วงเดี๋ยวผมร่วง
นี่คือน้ำปลาเนาะครับเนาะ ลงไปครับเนี่ยต้มให้มันเปื่อยเล็กน้อยไปเนี่ยเขาสามารถ ครับ
ใส่น้ำไปแล้วก็โคเลโคเล
ครับมา
โอ้ชีวิต
อัน
ส่งไม้ต่อให้
นี้กบผู้ซอยเนาะครับเนาะ ผู้ซอย
เป็นซอยผู้ใหญ่บ้าน โอเคสุดยอด
ครับพร้อม ใส่ใบกะเพราลงไปเนี่ยเบิดนี้เลยเนี่ย เต็มหม้ออันเนี้ย โอ้โห ขนาดเลยพี่น้องเลย นี่มาคั่วมันเข้ากัน
โคเลโคเล
เรียบร้อยเรียบร้อย
กินทะลุ
เราแดงนะ
โทรศัพท์ กินทะลุจอ
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อยเราอะไร นี่แหละ
คั่วอีสาน
ใส่กระเพราไปแล้วชิมดู
อืม
แสบไปหาหมอ
ผมกลัว